และต่อด้วยกลุ่ม 12 นะคะ กลุ่ม 12 อันนี้เป็นการรวมตัวกันระหว่างมหาวิทยาลัยรังสิตและมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะคะ กลุ่มที่ 12 นะคะ ต่อจากกลุ่มที่ 11 ของมหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะ ขอเรียนเชิญด้านหน้าเพื่อความพร้อมเพรียงเลยนะคะ มหาวิทยาลัยศิลปากรแนะนำตัวเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลา
ครับสวัสดีครับพวกผมตัวแทนกลุ่มซันโฮของมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับ ครับ ก็วันนี้จะมา present เกม ขอเล่า story ของเกมที่ผมทำกันก่อนนะครับ ก็คือตั้งแต่ตอนแรกที่เราได้โจทย์มานี่เราก็คิดว่า เราจะทำอะไรมันสูญพันธุ์บวกกับ concept เกมที่เราคิดอยากจะทำอยากจะเล่น ก็เลยเป็นเกมนี้ออกมานะครับ เรื่องราวของเกม มันเป็นเรื่องราวของไดโนเสาร์ครับ ไดโนเสาร์ตัวมันมีไดโนเสาร์อยู่ตัวหนึ่งครับ ไดโนเสาร์ตัวหนึ่งมัน แต่ก่อนมันอดีตมันยังมีไดโนเสาร์แล้วไดโนเสาร์ตัวหนึ่งมันขี้ครับมันขี้ ไดโนเสาร์มันขี้ออกมา แล้วทีนี้ กาลเวลาผ่านไปอ่ะขี้ของไดโนเสาร์มันกลายเป็นฟอสซิลครับ มันกลายเป็นฟอสซิล ยิ่งเวลาผ่านไปนะสะสมสะสมจนฟอสซิลมันให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมาครับ ครับ แนวเกมก็จะประมาณนี้ครับ ของผมจะเป็นเกมแนว RPG ผสมกับ Battle ครับ เป็นเกมแนวต่อสู้เลี้ยง คือเอาเกมแนวนี้มาผสมกับ ทามากอตจิในสมัยก่อนที่คนนิยมเล่นกันนะครับ ก็คือเราจะสามารถแต่งไข่ของเราได้ แล้วเมื่อเราเลี้ยงมันไปถึงขั้นหนึ่งไข่ก็จะมีความสามารถในการพัฒนาร่าง สามารถเลือกอวตารของตัวเองได้ครับ ก็มี HP กับ MP เพื่อเอาไว้ต่อสู้ในโหมด Battle นะครับ เพราะว่าบางคนแบบชอบรุนแรงครับ แต่ถ้าผู้หญิงก็ชอบแบบ น่ารักคิคุเราก็จะมีเตรียมไว้ อันนี้ก็จะเป็นพอเราเลือกตัวละครได้แล้ว เราก็จะเข้ามาสู่ฉาก ก็จะมีการให้อาหารมี sleep มีให้ monster ของเราพักผ่อน แล้วก็มี status บอกว่า monster ของเรามีความสามารถอะไรบ้าง อีกด้านหนึ่งก็จะมี shop มี map shop นี้ก็เป็นพวกซื้อของขายของครับ แล้วก็ map คือออกไปผจญภัยโลกกว้าง ดูโอของเราคือสามารถเอา monster ที่เราเลี้ยงอ่ะไปต่อสู้กับคนอื่นได้ครับ อันนี้เราจะสาธิตการเข้า map ให้ดู คือ map ของเราจะเป็น battle ก็คือ เข้าไปใน map ใดแบบหนึ่งแล้วเราจะ random monster ของ map นั้นออกมา คือทุก map จะมี monster แตกต่างกันออกไปครับ เราจะสาธิตตัวอย่างสัก map หนึ่งแล้วกันครับ ก็คือเป็นแนวแบบเด็กก็สามารถเล่นได้ คือเรา ต่อสู้กันโดยการเป่ายิงฉุบครับ ครับ ก็ ถ้าเรากดปล่อยยิงฉุบเลือกว่าเราจะปล่อยยิงฉุบอะไรครับ แล้วเรากดตกลงปุ๊บ ถ้าสมมุติว่าเราเป่าชนะ เราก็จะโจมตีสัตว์ประหลาดครับ แต่ว่าถ้าเราเป่าแพ้ เราก็จะมีสัตว์ประหลาดก็จะโจมตีกลับมาครับ เป็นหลักการง่าย ๆ ที่แบบเด็กก็สามารถเล่นได้ เรา สนับสนุนให้ทุกคนเล่นเกมครับ ก็กลุ่มผมซันโฮก็ขอจบรายงานแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ อันที่จบไปก็คือมหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะ กลุ่มที่ 11 ต่อด้วยกลุ่มที่ 12 มหาวิทยาลัยรังสิตร่วมกับมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะคะ เป็นกลุ่มที่ 12 กลุ่มที่ 13 เตรียมตัวไว้นะคะ เป็นบุคคลทั่วไปนะคะของบริษัทเอกชนนะคะ กลุ่มที่ 13 นะคะ เป็นบริษัทเอกชนของบุคคลทั่วไปเตรียมตัวด้วยนะคะ ต่อจากกลุ่มที่ 12 มหาวิทยาลัยรังสิตร่วมกับมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะคะ ขอตัวแทนแนะนำตัวเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับผมนะครับพวกเราเป็นกลุ่มรวมนะครับระหว่าง2มหาลัยคือม.รังสิตกับม.ธุรกิจบัณฑิตนะครับ เกมของพวกเรานะครับตามโจทย์ก็คือเกี่ยวกับการสูญพันธุ์ พวกเราเป็นผู้มีจิตใจดีนะครับพวกเราก็เลยจะสมมุติตัวเองว่าตัวเองเป็นพระเจ้าเป็นผู้มีจิตใจดีที่จะทำให้คนที่กำลังจะสูญพันธุ์หรือสิ่งที่จะสูญพันธุ์ไม่สูญพันธุ์ไปจากโลกนี้นะครับ เนื้อเรื่องของเราก็จะเป็น เกี่ยวกับ กลุ่มชนกลุ่มสุดท้ายที่มีอยู่บนโลกนี้ครับ ที่เขายังมีจิตใจดีที่นับถือพระเจ้าคือพวกเรา แล้วคือเขากำลังจะสูญพันธุ์เขาก็มาอ้อนวอนวิงวอนให้เราเนี่ยช่วยเขา พาเขาไปสู่ดินแดนสวรรค์พวกเราก็ต้อง มีหน้าที่ในการพาพวกเขาไปสู่ดินแดนสวรรค์ครับ ก็ไม่ให้พวกเขาสูญพันธุ์นะครับ
ตรงนี้ เอาเข้าได้ ครับในตัวเกมคือ เราจะมีหน้าที่คือเป็นพระเจ้าคือช่วยตัว ประชากรนะครับ ที่มาจากด้านซ้ายให้เดินไปยังจุดวาร์ปอยู่ตรงนั้นนะครับ ส่วนด้านขวานี่คือมนุษย์กินคน คือ วิธี คือ ใช้ skill ที่อยู่ใต้ด้านซ้าย skill ไฟ ซึ่ง mana ให้เราเลือกใช้คือ ระดับ mana จะแตกต่างกัน ครับ ซึ่งวิธีชนะก็คือ ตรงมุมด้านซ้ายล่างก็คือเราจะเห็นว่าใน map นั้นก็คือประชากรออกไปกี่ตัว แล้ว พยายามช่วยพวกเขาให้ได้คะแนนตามที่กำหนด ซึ่งถ้าต่ำกว่าคะแนนที่กำหนดก็คือจะแพ้ครับ ขอบคุณครับ
เรียบร้อยแล้วเหรอคะ ขอบคุณมากนะคะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ แหมกำลังฟังเพลินเลยนะคะ โอ้ my god <laughs> นะคะฟังเพลินเลย ลำดับที่ 13 นะคะ บุคคลทั่วไปจากบริษัทเอกชนนะคะ Ultimate True นะคะ แล้วก็ต่อด้วยกลุ่มที่ 14 มหาวิทยาลัยรังสิตอีกครั้งหนึ่งนะคะ Lock and Run นะคะ มหาวิทยาลัยรังสิตเตรียมต่อจากบริษัทเอกชนนะคะ ขอเรียนเชิญด้วยค่ะ กำลังมาแล้วนะคะ พอถึงแล้วขอตัวแทน แนะนำตัวเลยนะคะ
สวัสดีครับ ผมเป็นบุคคลทั่วไปแต่ว่าไม่ใช่ พนักงานบริษัทเอกชนนะครับพวกผมตกงานแล้วก็มีน้องอีกคนหนึ่งยังเรียนอยู่นะครับ เอาไง อืมอืม ก็ จากโจทย์ extinction ใช่ไหมครับ ก็เลยคิดว่า ถ้าเกิดว่าเราทำลายอะไรบางอย่างไปเนี่ยเหมือนกับแบบว่ามันเป็นลูกโซ่ ถ้าเกิดว่าเราสูญเสียอย่างหนึ่งไปแล้วก็สุดท้ายเราก็จะสูญเสียทุกอย่างไปหรือว่า
คือพอสุดท้ายแล้วการสูญเสียมันก็จะได้เป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆนะครับ
ตัวเกมมันจะมีเหมือนเป่ายิงฉุบอะครับมันจะมีสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลม ก็คือตัววงกลมเนี่ยมันจะชนะสี่เหลี่ยม แล้วก็สี่เหลี่ยมจะชนะสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมก็ชนะวงกลมใช่ไหมครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่า ฝ่ายที่มันมีตัวชนะเนี่ยถ้าตัวแพ้ไปโดนมันก็จะระเบิด แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมีไอ้ก้อนๆอยู่ข้างหลังนะครับก้อนที่เป็นแบบเดียวกับมันนะครับ ก็คือไอ้ก้อนข้างหลังมันเนี่ยจะโดนกินไปก่อนก่อนที่ตัวมันจะแตกออก แล้วก็ มีอะไร <laughs> ดีง่วงนะครับเบลอ โอเค gameplay เดียวครับ อันนี้คือตายนะครับ เดี๋ยว play อีกรอบนะครับ การควบคุมมันจะเป็น ครับก็เราเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับเราก็ต้องหนีวงกลม แล้วก็มันจะเป็นเหมือนกับสเปซเป็นอวกาศไม่มีที่สิ้นสุดอะไรแบบนี้ครับ แล้วก็ อันนี้ก็คือไอตัวสามเหลี่ยมเนี่ยครับ ตัวเดี๋ยวขอดูมุมกล้องนะครับมันงง ตอนนี้ตัวสามเหลี่ยมมันกินตัววงกลมไปแล้ว มันก็เลยเหมือนกับแบบว่า พอมันขาดอะไรไปอย่างหนึ่งมันก็เวิ้งว้างไม่มีที่สิ้นสุดอะไรเงี้ยครับ แล้วหน้าที่ของผมก็คือไปจัดการกับตัวสามเหลี่ยมให้ได้ แต่ว่าเป็นเพราะว่าเกมมันยังไม่เสร็จนะครับก็เลย ยังไม่ได้เขียนว่าถ้าเกิดว่ามีกรณีนี้เกิดขึ้นนี่จะทำยังไงให้มันเล่นง่ายครับ เดี๋ยวปิดเปิดใหม่อีกรอบนะครับ ถ้าเกิดว่าผม ตัวสี่เหลี่ยมเนี่ย ตัวสามเหลี่ยมมันกินตัววงกลมไปแล้วแล้วก็ตัวสี่เหลี่ยมมันไปกินตัวสามเหลี่ยม ก็คือ มันก็จะเป็นเหมือนจุดจบอะครับเพราะว่า มันไม่เหลืออะไรอีกแล้วครับ อ๋อนี่ มันก็คือไม่เหลืออะไรอีกแล้วเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันทำลายกันเองจนหมดสิ้นนะครับ ประมาณนั้น
ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ มหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ ต่อด้วยกลุ่ม 14 นะคะ Lock and Run นะคะ หลังจากนั้นเป็นกลุ่มที่ 16 เลยนะคะ มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ 10 to N ค่ะ มหาวิทยาลัยศิลปากรกลุ่ม 16 10 to N เตรียมตัวต่อจากมหาวิทยาลัยรังสิตกลุ่มที่ 14 Lock and Run นะคะ ขอเชิญด้านหน้าด้วยค่ะ